Wildtrak แต่งยังไงให้หล่อแล้ว feeling การขับขี่เนี่ยก็ยังใกล้เคียงกับของเดิมรอบคันค่ะ คันนี้เรายกสูงเพิ่มขึ้น 2 นิ้วนะ บันไดข้างจัดเป็นตัว Shadow แบบรุ่นใหม่ปี 2023 ค่ะ ชุดแต่งเราจัดเซตให้ครบแล้วเป็นเซตครอบดำนะ เบ้ารองมือครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายค่ะ และยังไม่พลาดกันชนท้ายเป็นของตัว Hummer ด้วย ซึ่งจอยเพิ่งลงคลิป Hummer ไปนะคะ ตัว QR code ต่างๆ ที่ติดอยู่ซ่อนอยู่ในนั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเขาเอาไว้ทำอะไรนะคะ กระจังหน้าคันนี้ FORD ก็ของเดิมติดรถมานะคะ เพราะว่าทุกคันต้องใส่อยู่แล้ว ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนี่ก็แถมทุกคันอยู่แล้วนะคะ พอใส่แล้วก็เป็นไงตาคมแบบนี้เลย ตัวคิ้วล้อใส่เรียบร้อยมีให้เลือกหลายแบบมากๆ แล้วมาดูตัวล้อที่เราบอกว่าเราอยากได้ที่ feeling ใกล้เคียงกับตัวของเดิมเลยนะคะ เพราะพี่ชาวลิตบอกว่าเออพี่อยากแต่งหล่อนะ แต่ว่าพี่อยากได้การขับขี่วงเลี้ยวพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยให้เหมือนกับของเดิมเราก็จัดเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวยางโอตานิซีรีส์ยาง 275 บวกกับล้อแม็กขอบ 20 ของ Oasis ค่ะ ตัดตัว Milling Red Candy ด้วยลายนี้ฮิตมาก ๆ เลยนะ ทีนี้ feeling การขับขี่นะคะ ของล้อไซส์เนี้ยมันก็ไม่ได้ต่างจากไซส์เดิมเท่าไหร่เลย มันขยายใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะคะ แต่ความหล่อเพิ่มขึ้นเยอะเลยเห็นไหมความสูงเนี่ยยกขึ้น 2 นิ้ว จัดทรงออกมาคือหล่อพอดีเลยค่ะ บันไดข้าง Shadow ตัวนี้คือยอดฮิตเลย เปิดประตูมีไฟส่องสว่างค่ะทำความสะอาดง่ายเพราะว่าเขามีรูตะแกรงให้ด้วยนะคะ ส่วน warranty ของตัว Hummer เนี่ยเราแค่สแกน QR code ที่ติดอยู่เท่านั้นเองค่ะ ถ้าพี่ๆซื้อตัว Wildtrak ขึ้นไปนะคะ เขาจะได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลยค่ะ ส่วนถ้าเป็นตัวอื่นๆนะจะได้เป็นดรัมเบรกนะคะ ที่ล้อหลังนั่นเอง แล้วก็โช้คค่ะได้เป็นตัวโช้ค monotube เลย แล้วตัวกันชนท้ายของ Hummer เนี่ยเขาก็จะมีบาร์โค้ดเพื่อที่จะสแกนเก็บแต้มได้ด้วยค่ะ อย่างบันไดข้างกันชนท้ายเนี่ยคะแนนก็จะไม่เท่ากันค่ะ เก็บสะสมรวมกันเนี่ยก็จะได้แลกของพรีเมียมด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆต้องการรถรุ่นไหนได้ทุกรุ่นเลยค่ะ อยากจะแต่งแบบไหนนะคะ ทักมาคุยกันเลย จอยดูแลด้วยทีมงานมืออาชีพ สวัสดีค่ะ